ดีสามองค์นี้ที่ดูงามเด่นผู้ใดพบเห็นแปลกใจท่านใดกันหนอสื่อความหมายสัญ,ญลักษณ์ชาวกอรอจำไว้บอกต่อว่าเป็นเรื่องราวเทพของชาวแรงงานเทพองค์กลางเรื่องรองสีทอง บริหารบ้านเมืองนานมาพือพักการปกป้องคุ้มครองประช,ชาป้องปรักรักษาสร้างความเป็นธรรมนำความรุ่งเรืององเมืองสายกายท่านสีเขียวมุงมั่นเด็ดเดียวเชี่ยวชาญงานการทุกรื่ง เรื่องส่างผลงานด้วยการวิชาองเบื้องขวากายาเขากระจางิดเป็นในจางที่ส่องสว่างด้วยความเมตาพัฒนาคุณภาพชวิตแรงงานก็สร